เรามา มาดูน้ำตรงที่เราเคยมานั่งกินข้าวกันค่ะทุกคนเป็นร้านอาหารอยู่ตรงนี้โอ้แกกำลังก่อสร้างใหม่ ดูมะละกอแกสิงามงาม โอ้โห แต่ว่าน้ำมันก็ขึ้นแรงมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นแรงมาเยอะ โอ้โห น้ำเซาะตลิ่งไปหมดแล้วจ้า